อื้อหือ หิวแห้ง อื้อหือ ตำป่า แซ่บ สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากินตำป่าเพื่อนๆเมนูแบบ กินที่ร้านคือเก่าด้วยจ้ะ มาเพื่อนๆหนูนาหิวมากอะ สภาพแบบ หิวหิววันนี้หนูนาจะแบบ วุ่นวุ่นเรื่องจะขายลูกชิ้นน่ะนะ จะขายลูกชิ้นตอนเย็นเด้อเพื่อนๆเด้อ มามาหนูนาหิว ไม่ร้องรำทำเพลงแล้ว อื้อหือ หิวแห้ง
มันเลอะ
หืม
มันเลอะน้ำปลาร้าเลยนะ
แซ่บ ตำป่าข้างร้านกินทีไรไม่ผิดหวัง
สี่สิบบาทไม่แพง
อืม ปากซีดๆหน่อยนะ หนูนาจนแหงวันเนี้ย อืม ตำป่า แซ่บ เมนูแบบหิวหิว แซ่บ หน้าดำ วันนี้ทั้งวันยังไม่ได้ใส่หมวกเลย ตัวเองกินปูยัง ปูจืดนะ เดี๋ยวนี้แก เอาอะไรดี ชานมเหมือนเดิม ตัวเองกินของเขาด้วย
มึงข้าวมึงเถอะมึงอ่ะ
ไม่ มันก็ไปซื้ออ่ะ เอาเหรียญไปซื้อไป เต้ยได้ซื้อข้าวเหนียวไหม เพื่อนๆต่อ แซ่บแห้ง แต่ร้อนมากเลยตอนเนี้ย อืม เดี๋ยวเราจะลอง วันนี้เราเนี่ยหนูนากินกินเซตเดี๋ยวหนูนาจะลอง ตั้งร้านขายเลย ชุบแป้งทอด เมื่อวานลองแล้ว ลอง รอบแรกแป้งแข็ง รอบสองโอเคเลยเพื่อนๆ อืม ใช่ไหม หนูนาจะตั้งร้านลูกชิ้นให้ทันร้านพักอ่ะ ร้านพักมาไว
มันเหลือแล้วนะเนี่ย
มีแบบรีบๆ ธุรกิจรับโต ลูกค้ามา โอเคค่ะ หนูนาจิลาแล้วจ้า สวัสดีจ้ารีบรีบเพื่อนๆ